เปิดลุคใหม่ ปิ่น เก็จมณี หั่นผมสั้นกุด หลังกลับมาใช้สกุลเดิม ก่อนหน้านี้หลังจากที่ปล่อยให้สงสัยกันมานาน ล่าสุดคุณแม่ลูกสาม ปิ่น เก็จมณี ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กลางงานรอบปฐมทัศน์ ละครเวทีพิศวาส The Musical ถึงสถานะชีวิตคู่กับสามีเจ เจตริน ท่ามกลางกระแสข่าวลือต่างๆบนโลกโซเชียล เอาจริงๆ ปิ่นไม่อยากพูดค่ะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะเป็นเรื่องเซนซิทีฟ และปิ่นแคร์ความรู้สึกของลูกทั้งสามคนมากๆค่ะ เอาเป็นว่าไม่พูดถึงดีกว่า หลังจากได้ได้กลับมาใช้ชีวิตด้วยตัวเองเป็นอย่างไรบ้าง ตอนนี้แข็งแรงดีมีความสุข และได้ทำอะไรหลายอย่างที่ไม่เคยทำ ก็โอเคค่ะ กำลังใจจากแฟนๆ ส่งเข้ามายังล้นหลามมาก ปิ่นไม่เคยทราบเลยว่ามีคนรักปิ่นและให้กำลังใจปิ่นได้มากขนาดนี้ คือซึ้ง และฝากขอบคุณทุกคนตรงนี้เลยค่ะ เพราะมันเป็นกำลังใจที่ดีมาก เสียดายเวลาไหม เพราะอยู่เป็นครอบครัวมานานกว่า ยี่สิบ ปี ไม่นะคะ เอาเป็นว่าไม่อยากพูดดีกว่า ตอนนี้ปิ่นและลูกมีความสุขมาก ในส่วนของเจเขาก็มีความสุข เพราะฉะนั้นเราเป็นเพื่อนกัน เป็นพ่อเป็นแม่ที่ดีช่วยกันเลี้ยงลูก ตอนนี้หัวใจและร่างกายเป็นอย่างไร มีความสุขมากค่ะ เห็นก่อนหน้านี้ก็บินไปลอนดอนประเทศอังกฤษ เราบินตลอดทุกปีอยู่แล้วค่ะ เพราะก่อนหน้านี้อีกสองคนอยู่ที่ลอนดอน และตอนนี้เจ้าสมุทรกำลังจะย้ายจากโรงเรียนมาอยู่มหาวิทยาลัย ก็คงจะต้องบินไปกลับเรื่อยๆ อยากย้ายไปอยู่ที่นู่นเพื่อได้ดูแลลูกอย่างใกล้ชิดเลยไหม ดูแลตลอดอยู่แล้วค่ะที่ผ่านมา ดูแลตั้งแต่เกิด ที่คนบอกว่าเตรียมลาเมืองไทย อันนั้นคงน่าจะตีความกันไปเอง แต่จริงๆ ปิ่นแค่ไปดูแลเจ้าสมุทร ไปถ่ายรูปวันเรียนจบกับเขาแค่นั้นเองค่ะ อย่างไรก็ดี โดยล่าสุดปิ่น เก็จมณี ได้โพสต์ภาพกับน้องแมวพร้อมกับแคปชั่นว่า หล่อจังขี้อ้อนด้วยนะครับ แฮชแท็ก ยีราฟ แต่ดูเหมือนทุกคนจะไม่ได้โฟกัสแค่น้องแมว เพราะลุคใหม่ของปิ่น เก็จมณีที่มาในลุคผมสั้น เปลี่ยนลุคใหม่ดูหน้าเด็กลงทันตา ถึงจะยังเห็นไม่ชัด แต่บอกเลยว่าลุคนี้ปังมากแม่ ใครเห็นลุคนี้ของปิ่น เก็จมณี เป็นต้องเข้ามาคอมเมนต์ชม เช่น ผมสั้นน่ารักค่ะ พี่ปิ่นตัดผมสั้นน่ารักมากค่ะ ดูเด็กไปอีกค่ะ ตัดผม so cute like your short hair อุ๊ย ผมสั้นต้องเท่แน่ๆเลย น่ารักคู่ You never have short hair. This is exciting cute.